ล่ะน้องกอง
พร้อมไหมครับน้องก้อง
โอเคและท่าแรกหนึ่งสองสามอันนี้ฟังฟังก่อนฟังก่อนอ่าอ่าให้หนูจินตนาการว่าสิ่งที่พี่โททำเมื่อกี้คือเสียงอะไรเอออ่าหนูพร้อมไหมหนึ่งสองสามเออน่ารักมากนี่คือเสียงอะไรครับพี่โท
อันนี้ อันนี้คือเสียง ขอฟังก่อน
เออนั่นคือเสียง
อืมอยู่ดีก็ขึ้นมาครับ
อยู่ดีก็ขึ้นมาโอเคและเสียงที่สอง
ครับ
อ่าซ้อมก่อนซ้อมก่อนอุ๊ยอุ๊ยเป็นน้องกบเป็นน้องกบอ่าเออเอออุ้ยเหมือนมากแฟนๆทางฝั่งนี้บอกว่าเหมือนมากแฟนๆทางฝั่งนี้พูดค่ะลูกค่ะบอกว่าเหมือนมาก
โอเคนะพร้อมยังนะครับ
โอเคพร้อมไหมจ๊ะหนึ่งสองสามเฮ้ยน่ารักอ่ะเอ๊ะเอ๊ะมีการกินแมลงด้วยเอ๊ะเอ๊ะ
เมื่อวานขอขอนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ยังได้สี่ครั้งพอดี
เมื่อวานผมเห็นใน X อันหนึ่ง
ทำไม
เป็นแบบว่างานเมื่อวานใช่ไหมครับแบบว่ากล้องอ่ะมีการแบบส่งจุ๊บอย่างนี้ชึบ
อืม เออ
แล้วพี่โทพี่โททำทำท่านั้นหน่อยชึบอย่างนี้
เอ้ย
ชึบแล้วแบบมีมีพี่คนหนึ่งเขาโค้ดขึ้นมาว่าขอโทษนะ
เออ
<laughs> แต่ว่าแบบว่าแบบว่าอะไรเนี่ยมันเหมือนแบบว่าตอนแบบกบกินแมลง
โอ้ยไม่ใช่ความจริงพี่โทไม่อยากให้เขาจุบใครไม่อยากให้เขาส่งไปให้ใครถูกไหมหนู
<laughs> แล้วแบบ
ครับ
ก็เลยไปหยิบคืนถูกไหม
ใช่
เออแล้วแฟนๆที่นี่เขาไม่ได้เห็นหนูทำให้เห็นได้ไหมวันนี้เออแต่หนูสัญญาก่อนว่าหนูห้ามทำเหมือนกบ
แล้ว
ได้ครับ
โอเคอ่าซึ่งเดี๋ยวน้องก้องจะโยนหัวใจไปให้ทุกคนหนึ่งสองสามเฮ้ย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 เออเฮ้ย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 ทำไมอันนี้ไม่เอาคืนล่ะคะ
อันนี้น้องก้องให้ผมครับ
เอ้ยแกมันน่ารักเกิน
ไม่ใช่จุ๊บไปข้างหลัง
โหจุ๊บให้ข้างหลังมองตาพี่เป็นมันเลยนะ
อ้าวเอายังไงเอายังไง
พี่โทรู้จักคำว่าเป็นมันด้วยเหรอ
รู้
เออ
แปลว่าอะไร
แปลว่าแบบมองนาน
เออ
อืม
<laughs> มองแบบตั้งใจลูกเออมองตั้งใจอ่ะและคำต่อไปเมื่อกี้ได้สองเสียงเองนะ
ตั้งใจมอง ครับ
ได้เสียงได้เสียงเสียงแรกแล้วก็เสียงกบเสียงที่สาม
ไม่อะไรอะอยากไปนั่งกับพี่บีเอ็มทำไงดี
อ่าอันนี้รอบซ้อมรอบซ้อม อุ้ยมีเสียงมีเสียงมีเสียงน้องน้องกลัวด้วย
เฮ้ย
เหมือนมากทุกคนบอกว่าเหมือนมาก
โห ปกติชอบดูสารคดีหรือเปล่า
เด็กตอนเด็กๆครับตอนเด็ก
อ่าหรือจริงๆแล้วเป็นแบบเป็นกบสายลับหรือเปล่า หนูรู้จักกบสายลับไหม
ที่ผมดูสารคดีบ่อยนะครับตอนเด็กๆดูเป็นแบบว่าแบบเสือสิงโตอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ อ่า
โธ่ดูเวอร์ชันไหนมา
ๆครับอาจจะดูแบบในแถวแถวอเมซอนครับ
อ่า
อ่า
อเมซอนมีตุ๊กแกด้วยโอเคมาและหนึ่งสองสาม
ครับ
เธอแฟนๆที่เดินอยู่ที่ยูเนียนมอลล์จะงงบ้างว่า
เออเขาจะงงไหมอ่ะ
ทำไมในห้างมีตุ๊กแก
ครับ
ไม่มีนะคะอันนี้เป็นน้อง thomaskong นะคะคุณพี่เรามาชิมกันได้วันนี้ใครที่เดินอยู่ในยูเนียนมอลล์สามารถมาชิมชิมน้องได้เออให้มาดูความน่ารักของเราอ่ะและเสียงที่สี่ทำไมมันไม่จบนาที
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
อ๋อ
เสียงที่สี่ลูกอ่ามามามา รอบสองรอบสอง
อ่า
ในห้างยูเนียนมอลล์ก็ไม่ได้เป็น pet friendly นะคะ อันนี้เป็นเสียงจากน้องน้องโทมัสนะคะ ฝากพี่ๆทุกคนด้วย อ่า อ่า ต่อไปมาท่าทางและหนึ่งสองสาม โทมัสก็ โทมัสก็ทำเหมือนมาก อ่า อ่า โอเค และเสียงสุดท้าย
โอเคอันนี้ยากมาก
ยากมาก ยากมาก
สวัสดีครับผมชื่อโทมัส
เออ เออ
อ่าโอ้ยเสียงนี้ไม่ยากเดี๋ยวขอวางไมค์ก่อน
เออ อ่า มาแล้ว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  โอเค
โอเคนะครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
ฮึม
อ่าครับ
เอออ่าเริ่มเพิ่มใหม่เริ่มเพิ่มใหม่หนึ่งสองสาม
เออเออเฮ้ย อ่า สวัสดีครับ ผมชื่อโทมัสทีทัศน์จึงไม่ละครับเป็นนักแสดงจากค่ายดูมันดิเจนสามนะครับแล้ววันนี้ผมมากับ partner สุดเฟี้ยวสุดใจ สุดแก๊ง นั่นก็คือน้องก้องภพจิโรมนตรีอยู่ที่ที่เจนสามครับ แล้ว เห็นใช่ไหมล่ะครับว่า ผมหล่อขนาดไหน
เอออ่า
พี่ๆต้องส่งเสียงหน่อยนะครับ บอกว่า พี่ๆครับผมครับ พี่ๆทุกคน พี่น้องชาวไทยขอเสียงหน่อย
อ้าวไม่ทำเหรอ
เราก็ทำท่าแต่เราก็พูดยาวมาก ทำไมข้อสุดท้ายพูดยาวจังคะพอดี
ครับ
เป็นการโปรโมท
ผมคิดว่าละครสั้น
เออเป็นการโปรโมทตัวเอง
เอ้าทำไมก็ไม่ทำ
เออ แล้วคนกล้องไม่ทำพี่โททำด้วยเมื่อกี้อ่าเป็นชาวล็อกชาวล็อก
ครับ
เนาะเนาะเนาะโอเคน่ารักมากถือว่าเป็น